เราโชคดีที่ได้เกิดขึ้นมา เราควรหาสัจธรรมที่ใจ เราไม่ควรหลงไหลกิเลสนา เราต้องเพียรหาหนทาง อย่าปล่อยใจให้ไร้ค่า เราต้องภาคเพียรและภาคเพียร ไม่ปฏิบัติชาตินี้เราต้องหลงอีกนานแสนนาน วัฏฏะสงสารยาวไกล พุทธองค์ค้นพบวิธี เราต้องเดินตามทางท่านไป นี่เป็นหนทางเดียวที่ดี
มีการสาธิตนิดนึงนะก่อนที่จะอธิบายนะครับ การที่จะให้เข้าใจง่ายๆมันจะมีสื่อการสอนเนี่ยซึ่งผมสังเกตว่าไอ้สื่อการสอนเนี่ยมันสำคัญมากมันจะทำให้เก็ตไวนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงไอ้ตัว พอดีผมมีนะมีขวดน้ำอยู่3ขวดนะครับ ขวดเนี้ย นะฮะขวดนี้ ผมให้เป็นความคิดแล้วกันนะ เป็นความคิดเป็นน้ำอย่างเงี้ยน้ำนะของความคิดนะครับเป็นน้ำนะครับเหมือนตัวตะเกียนะความคิดก็คือตรงนี้ ก็คือน้ำตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวน้ำมันนะครับตัวน้ำมันเนี่ยคือธาตุรู้เนี่ยน้ำมันพืชเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นน้ำยาล้างจานตัวนี้ผมจะสื่ออะไรใครเดาได้น้ำยาล้างจานตัวนี้ก็คงเข้าใจกันแล้วไอ้ตัวน้ำยาล้างจานคือมันจะสื่ออะไร คุณจะสื่ออะไร อันนี้เป็นธาตุรู้อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกรู้อันนี้คืออะไร ไม่ใช่
อวิชชา
อวิชชาเก่ง โอ้เก่งเก่งเก่ง เดาถูกหรือรู้ว่าถูก
ก็มัน คือ อะไรที่ทำให้สองอย่างมันเป็น
มันรวมกันเก่งไหมเดี๋ยวต้องให้รางวัลละ เดี๋ยวนะ คือตัวนี้คือตัวอวิชชา ตัวอวิชชา หรือ มันจะมีหลายตัวนะมันมีอวิชชาก็ได้ตัณหาก็ได้อุปทานก็ได้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย คือตัวที่มันเชื่อมอะระหว่างตัวธาตุรู้กับไอ้ตัวสิ่งที่ถูกรู้เข้าด้วยกันอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอันนี้คือตัวความคิดนะความคิดไอ้ตัวนี้คือตัวธาตุรู้ ถ้าเกิดโดยทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าระดับที่ผู้ที่เขาปฏิบัติกันนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ที่เขาปฏิบัติเราก็แยกได้เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ คุณจะเขย่ายังไงยังไงเนี่ยนะ ตัวธาตุรู้ กับสิ่งที่ถูกรู้ยังไงก็ต้องแยกกันปล่อยสักพักเดี๋ยวมันก็จะแยกกัน เนี่ยมันคือแยกกันอย่างนี้ที่คุณเห็นไงเห็นความโกรธเห็นอะไรเนี่ยก็คือเนี่ยแหละ มันแยกกัน เพราะว่าคุณอยู่กับธาตุรู้ไงคุณก็เลยเห็นไอ้ตัวเนี้ยว่าเป็นสิ่งที่ถูกรู้คุณเห็นความโกรธอ่ะคุณรู้ความโกรธ เนี่ยตัวเนี้ย ธาตุรู้ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าน้ำกิ้งบนใบบัวเคยได้ยินใช่ไหมฮะ ธาตุรู้แยกออกมาเนี่ยผมก็เลยมาเปรียบเทียบเป็นน้ำมันกับน้ำก็ได้ มันจะเปรียบเทียบยังไงก็ได้ซึ่งบางครั้งผมจะเปรียบเทียบเหมือน ไอ้อะไรนะมะขามอะที่มันเนื้อมันแยกออกมาถ้าเกิดว่ากรณีมันสุกอะ มันจะแยกออกจากเปลือกเนี่ยมันคือแยกกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ปฏิบัติเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคือตัวน้ำมันเนี่ยมันจะไม่เข้าไปยุ่งกับไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยก็คือตัวธาตุรู้อะไม่ส่งออกมาที่ตัวนี้ ไม่ส่งออก ดังนั้นนะครับถ้ากรณีถ้าเกิดว่าเราเกิดเขาเรียกว่าอวิชชาตัณหาอุปทานปุ๊บตัวเนี้ยคือตัวอวิชชาตัณหาอุปทาน คือน้ำยาล้างจานเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราใส่ปุ๊บนะครับ แล้วเกิดความไม่รู้อ่ะเกิดความไม่รู้ว่ามันแยกเป็นสองสิ่ง มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ร่วมกัน
พอเขย่าปุ๊บตะกี้มันอย่างนี้ใช่ไหมพอเขย่าปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
เป็นเนื้อเดียวกัน
เนี่ยปุถุชนจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันแยกไม่ออก มันเป็นตัวฉันเป็นอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจใช่ไหมฮะ งั้นจบดีกว่าเนาะ ไม่เข้าใจแล้วเนี่ย ง่ายไหมอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ย เราอย่าไปใส่น้ำลายน้ำจาล้างจานบ่อยๆนะ ก็คืออย่าให้เกิดอวิชชาตัณหาอุปทานเท่านั้นเอง แล้วอย่าใส่ไอ้ตัวน้ำยาล้างจานเพื่อให้ไอ้สองตัวเนี้ย
ถ้ามันเกิดตัดชึบเลยใช่ไหมคะ
ใช่มันต้องรู้อ่ะมันต้องเกิดอวิชชาต้องเกิดภาวะวิชา
ถ้าเกิดปุ๊บตัดเลยรู้เลยรู้เลย
ตัดเลย นี่แหละ ก็เลยสาธิตด้วยวิธีง่ายๆเนาะ มันก็เพิ่งเกิดไอ้ตัวเนี้ยปัญญาก็เกิดเพิ่งเกิดมาขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดคุณมีไอ้ตัวน้ำยาล้างจานเยอะๆ มันก็จะทำให้ตัวเนี้ยมันซึมเข้าหากันนะครับมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะอธิบาย ในรายละเอียด ตอนแรกผมก็จะไม่ใช้คำว่ารู้หนึ่งรู้ 1.5 รู้2นะแต่มี FC บางคนบอกว่าไอ้ตัวนี้มันเข้าใจง่ายดีขอให้ใช้ต่อไป มานะก็ เพราะว่ามันไม่มีในพระไตรปิฎกไงกลัวเดี๋ยวบางคนเขาจะเอามาก็เรียกถกเถียงอะไรเงี้ย แต่ก็บอกว่าเนี่ยไอ้คำสอนอย่างเงี้ยมันง่าย รู้นะครับรู้เนี่ยตอนแรกผมจะมีรู้หนึ่งกับรู้สอง แล้วต่อมาเนี่ยผมเห็นว่ามันมีขั้นตอนของการเดินทางด้วยเนี่ยมันต้องมี 1.5 ก็เลยอยู่ระหว่างกลาง ผมเลยตั้งชื่อว่ารู้ 1.5 เพราะมันเป็นระหว่างกลาง รู้หนึ่งคือรู้ยังไงรู้หนึ่งเนี่ยมีของผมเนี่ยจะมีสองนัยยะ รู้หนึ่งเนี่ยมันจะมีการกระทบของอายตนะทั้งหกอันนี้รู้หนึ่งคือตาเห็นรูปปุ๊บเนี่ย เห็นภาพต่างๆเห็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยดอกไม้อันนี้ดอกอะไร ดอกกุหลาบสีอะไร อันนี้คือรู้หนึ่ง นะครับรู้หนึ่งก็คือว่าการกระทบของตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งถ้าเกิดว่ารู้หนึ่งตัวนี้ถ้าเกิดเราไปยึดนะฮะหมายถึงว่าเราจิตเราส่งออกไปอ่ะหมายถึงว่าธาตุรู้เนี่ยไปที่เนี่ย มันจะเป็นรู้หนึ่งเหมือนกัน รู้หนึ่งมันจะมีสองนัยยะก็คือรู้ที่มันกระทบอย่างเดียวอ่ะในความหมายของผมนะ คือกระทบอย่างเดียวตากระทบรูปเงี้ยกระทบอย่างเดียว แล้วถ้าเกิดกระทบปุ๊บเราพุ่งไปที่ตัวดอกไม้อันนี้ก็จะเป็นรู้หนึ่งเหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นรู้ต่อมาก็คือรู้ รู้สองข้ามมารู้สองก่อน รู้สองเนี่ยเป็นขั้นของผล ก็คือรู้แล้วใจว่างๆไอ้ตัวเนี้ยคือรู้สอง คือรู้ที่ว่าตากระทบรูปไปแล้วมันสักแต่ว่าไง คือตัดสักแต่ว่าตากระทบรูปอ่ะ พอกระทบปุ๊บมันก็ แค่เห็นภาพภาพหนึ่งแล้วยังไม่ได้ปรุงอะไรเนี่ย นะหรือปรุงเนี่ยเราก็รู้อันนี้คือรู้สอง นะคือตัวเนี้ยก็คือภาวะที่มันแยกออกมาได้เหมือนน้ำที่มันลอยอยู่บนผิว เหมือนน้ำมันที่ลอยอยู่บนผิวเนี่ยอันนี้คือมันแยกออกมา ภาวะของรู้สอง ส่วนภาวะรู้1.5เนี่ยเป็นขั้นของมรรคก็คือการเจริญสติ ที่ตะกี้ผมยกตัวอย่าง เป็นขั้นของที่มีการกำหนด อย่างกรณีถ้าเกิดเรารู้สองเราไม่ชัดเนื่องจากว่าความคิดปรุงแต่งเราหนาแน่นเรามารู้ 1.5 ก่อน ก็คือมีการกำหนดอย่างเช่นกำมือแบมือ หรือรู้ลมอะไรเงี้ย หรือจะไปรู้พุทโธอะไรก็ได้ไอ้ตัวนี้คือขั้นสติหมดเลย เพื่ออะไรเพื่อดึงคุณออกมาจากไอ้ตัวความคิดอะ แล้วมาอยู่กับไอ้ตัวเนี่ยตัวธาตุรู้นะครับ นะฮะกระบวนการตรงนี้ก็คือเป็นกระบวนการที่แยกธาตุรู้ออกจากขันธ์ห้านั่นเองนะครับ มาดูกระบวนการทำงานนะครับของ ตะกี้ที่ผมอธิบายขอไปทำเป็นแผนผังอย่างนี้นะครับ ก็คือ ตัวกลมๆนะฮะตรงนี้คือขอบของร่างกายนะครับขอบของร่างกายนะเป็นตัวกายของเรา ตัวกายของเรานะฮะก็จะประกอบด้วย นะฮะที่มันอยู่ขอบกายทั้งหมด มันจะมีขอบกายเนี่ยมันจะมีห้าอย่างคือ ตาหูจมูกลิ้นกายนะครับและตัวหนึ่งไปอยู่ข้างในคือตัวใจ นะครับมันจะอยู่ขอบร่างกายทั้งหมดเลย ส่วนตัวที่ตัวนี้เขาถ้าเกิดทางภาษาธรรมะเขาเรียกว่าอายตนะภายใน นะครับส่วนตัวอายตนะภายนอกก็คือที่มันเกิดจากข้างนอกอย่างเช่นภาพดอกไม้สีชมพู นะก็คือภาพ แล้วก็จะมีเสียง กลิ่นรสสัมผัส นะครับไอ้ตัวเนี้ยคือ คืออายตนะภายนอกนะครับ อายตนะภายนอกนะครับผมยกตัวอย่างหนึ่งเรื่องนะครับก็คือ มีตาและมีการรับภาพ พอรับภาพปุ๊บนี่นะฮะ อย่างกรณีภาพของดอกไม้ ภาพนี่ไอตัวของวัตถุเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ แต่วัตถุตัวเนี้ยเวลาเรามองปุ๊บเนี่ยวัตถุเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในใจคุณเป็นรูปเป็นเขาเรียกว่ารูปในใจ ตาพอเรามองปุ๊บเนี่ย ของทุกอย่างในโลกเนี่ยเวลาเรามองปุ๊บเนี่ยมันเป็นวัตถุข้างนอก แต่พอผมมองปุ๊บมันจะแปลงสัญญาณเป็นภาพในใจ ไอ้ภาพตัวในใจตัวเนี้ยก็คือรู้หนึ่ง นะภาพในใจมันจะเห็นว่ามันจะเหมือนกันเป๊ะเลยคุณมองเนี่ยจะเหมือนกันเลยคุณมองดอกไม้ยังไงยังไงเนี่ยรายละเอียดของมันยังไงเนี่ย จะเหมือนกันเป๊ะ มันจะเป็นฉบับก๊อปปี้อ่ะ ตัวจริงอยู่นี่ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้มาทำสำเนาให้กับทุกคนเนี่ยกี่คนในห้องเนี่ย30 คนเนี่ยทำสำเนาหมดแล้ว มันก็เลยเป็นภาพที่มันเกิดในใจขึ้นมา แล้วภาพในใจตัวนี้มันรับรู้ด้วยธาตุรู้ นะครับ มันเป็นภาพ มันเป็นฉบับก๊อปปี้แล้วเข้าใจฉบับก๊อปปี้ใช่ไหมฮะมันคือทำสำเนาแล้วอะเพราะของจริงอยู่นี่ใช่ไหมมันจะไปเข้าในร่างทุกคนไม่ได้ มันก็เลยเป็นภาพในใจตัวนี้คือรู้หนึ่ง รู้ที่เกิดจากการกระทบของอายตนะทั้งหก นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ มันจะมีเรื่องเสียงนะครับ ผมก็มี อุปกรณ์ทำให้เกิดเสียง ไอ้ตัวนี้จะเหมือนภาพเหมือนรูปที่อยู่ข้างนอกใช่ไหมแต่นี่คือเสียงใช่ไหมฮะตอนนี้ได้ยินเสียงไหม พอตีหนึ่งที ตัวเสียงมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่มันมีก๊อปปี้อยู่ในใจของทุกคนแล้วเป็นฉบับสำเนาถูกไหม เป็นเสียงในใจถูกไหมมันจะมีเสียงขึ้นมาในใจเรา และอะไรที่เป็นรู้เสียงในใจทีหนึ่ง ธาตุรู้ธาตุรู้มันจะได้ยินเสียงตอนที่มันกระทบก็รู้ หยุดไป ธาตุรู้เขาก็รู้ ตะกี้เราเปลี่ยน ช่องทางการรับรู้เป็น ตากระทบรูปใช่ไหมฮะตอนนี้มันเป็นเสียงแล้ว ตัวหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคืออะไรฮะที่มันรู้ตลอด ธาตุรู้เราต้องจับหลักแค่นี้เราจบเลยแค่นี้เอง ดังนั้นเนี่ยนะมันจะมีตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่น ตอนนี้ได้กลิ่นอะไรไหมฮะ ธาตุรู้เขาก็รู้ว่าไม่ได้กลิ่น เดี๋ยวเราจะไปลิ้มรสใช่ไหมครับก็จะมีชิวหาใช่ไหมฮะ ก็จะต้องกระทบก่อนถูกไหมฮะ คือไอ้รู้หนึ่งเนี่ยมันต้องกระทบก่อนกระทบถึงจะรู้ส่วนรู้สองเนี่ยไม่กระทบก็รู้ ตอนเนี้ยทุกท่านได้ลิ้มรสอะไรไหมฮะมีรสอะไรไหม แล้วอะไรไปรู้มัน ธาตุรู้เขารู้ถูกไหมฮะมันแค่นี้เอง คือธาตุรู้เขาจะรู้ตลอดแล้วเขาไอ้สิ่งที่มันถูกรู้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลเปลี่ยนหมดอะ แล้วกี่ช่องทางเนี่ยธาตุไม่พ้นธาตุรู้เพราะธาตุรู้ แล้วมันจำเป็นต้องไปบังคับให้มันรู้ไหมหรือมันรู้มันเอง เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับเราต้องยืนเราต้องไอ้นี่เราต้องรู้ว่ามันทุกอย่างเป็นธรรมชาติมันถึงรู้ได้เองไงแล้วทุกคนน่ะจะรู้เหมือนกันด้วยเพราะมันเป็นธรรมชาติเดียวกัน นะครับตาหูจมูกลิ้นส่วนกาย นะฮะตอนนี้กายนะครับ ตอนนี้รู้สึกกายตอนนี้แต่ละท่านรู้สึกยังไงบ้างฮะตอนนี้ เราเข้ามาในห้องก็เย็นใช่ไหมฮะเดี๋ยวออกไปก็จะร้อนเนี่ยคือกาย นะครับ กายและมโนนะครับมโนก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจนะครับมันจะมีทั้งกระทบ และไม่กระทบ นะฮะกระทบหมายถึงยังไงหมายถึงว่ากรณีเรามองภาพ ถ้าเกิดว่า step ของการมองภาพเราตัดจบตรงนี้มโนก็ไม่เกิดแต่ถ้าเกิดเรามองภาพปุ๊บแล้วเกิดความชอบโอ้ยดอกไม้ยังสดสดเลยนะ สวยดีสีชมพูนะชอบจังเงี้ย มันก็จะเกิดทางมโนใช่ไหม ถ้าเกิดมโนขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดเรา ไม่รู้เนี่ยมันก็จะไม่รู้ไปเลยใช่ไหมฮะมันก็คือหลงไปเลยแต่ถ้าเกิดเรารู้ว่ามันปรุงเงี้ย นะว่าอ๋อตอนนี้มโนมันขึ้นมาเอง มันชอบของมันเองนะเราก็รู้อย่างเงี้ยมันก็เนี่ยมันก็จบแค่นี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับไอ้สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยคือว่าไอ้ตัวการรับรู้รู้หนึ่งกับรู้สองมันต่างกันตรงนี้ก็คือรู้หนึ่งเนี่ย มันเป็นรู้จากการกระทบอย่างเดียวเลยนะ เนี่ยอย่างกรณีเนี่ยเราหลับตาปุ๊บไม่กระทบ พอลืมตาปุ๊บกระทบเนี่ยรู้หนึ่งทำงาน โดยอัตโนมัติ นะครับเราหลับตาปุ๊บรู้หนึ่งดับแต่รู้ที่มันไม่ดับคือ รู้สองไม่ดับไปด้วยหรือธาตุรู้เนี่ยมันไม่ได้ดับเพราะมันรู้ตลอดในขนาดหลับตาคุณยังรู้เลยว่าอ๋อมันไม่เห็นภาพเนี่ย ไอ้สิ่งที่มันดับไปแล้วคือรู้หนึ่งถูกไหม การกระทบทางตา นะครับ ดังนั้นเนี่ยธาตุรู้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเขารู้แล้วรู้แบบสักแต่ว่าก็คือการไม่ให้ค่าไม่ให้ความหมายเนี่ยมันจะอยู่กับไอ้ตัวนี้แหละตัวธาตุรู้หรือรู้สองได้ตลอดเวลา คือเราไม่ให้ค่าไงเรามองปุ๊บ แล้วเราก็เฉยๆอย่างเงี้ย เนี่ยรู้สองทำงานแล้วก็คือธาตุรู้ที่มันไม่ยึดอ่ะ พอไม่ยึดปุ๊บมันจะเป็นรู้สองนะครับ มาดูการเปรียบเทียบอีกรูปแบบหนึ่ง ตัวธาตุรู้เนี่ยนะก็คือภาวะพุทธะนั่นแหละตัวธาตุรู้นะพระพุทธเจ้าท่านเป็นองค์แรกผมก็เลยเอารูปพระพุทธเจ้ามานะฮะมาอยู่ในห้องปกติเนี่ยใจเรามันจะเป็นใจว่างๆอยู่ นะฮะ แล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่มันรู้ว่าความว่างอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้รู้อยู่ว่าว่างเพราะคุณถึงตอบได้ไงว่ามันว่างถูกไหมเพราะมันมีธาตุรู้ ถึงรู้ว่าอ๋อตอนนี้มันว่าง ธาตุรู้มันจะรู้ทุกอย่างแม้แต่ความว่างมันก็รู้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยธาตุรู้เนี่ยอยู่ในห้องว่างๆรู้แบบว่างๆพอมีการรายงานนะอย่างตาอย่างเราลืมตาปุ๊บกระทบดอกไม้ ตัวไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวรู้หนึ่งเนี่ยจะมารายงานตัวธาตุรู้ว่าฉันเห็นภาพจะภาพอะไรก็ได้นะจะเห็นภาพดอกไม้สีชมพูฉันเห็นแล้วเขาก็รายงานแล้วเขาก็นะสมมติว่า เขากระทบปุ๊บแล้วเขาก็เปลี่ยน ไปไม่มองไปมองที่อื่น นะเขาก็รายงานเขารายงานทุกวันตลอดเวลาแหละเวลากระทบอะไรเงี้ยที่จริงมันรายงานตลอดเลย นะรายงานอย่างต่อเนื่องเลย นะฮะไอ้ส่วนที่เขารายงานมันจะเปลี่ยนแปลงด้วยนะ อย่างสมมุติว่าทุกท่านลองมาดูดอกไม้ตรงนี้ ตอนนี้มันไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันรู้อยู่แล้วก็ตัวรู้หนึ่งก็รู้อยู่ว่าเป็นสีอะไรถูกไหมฮะ พอมาเปลี่ยนเป็นดอกไม้ตรงด้านนู้นเป็นดอกบัว ตัวเนี่ยค่อยๆค่อยๆหันไปแล้วมาดูตรงนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยถูกไหมว่าตอนนี้ภาพมันเปลี่ยนแต่ตัวหนึ่งที่มันไม่เปลี่ยนคืออะไรฮะ ธาตุรู้เขารู้อย่างเดียว สิ่งที่ถูกรู้มันจะเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยน เขาเรียกว่าทางด้าน เขาเรียกว่า จักษุวิญญาณ แล้วเปลี่ยนแปลงทางด้านเขาเรียกว่าอายตนะตัวอื่นถูกไหมมันเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะ แล้วก็ดับด้วยมันก็รู้ถูกไหมถ้าเกิดเราหลับตาปุ๊บดับเลย ไอ้ตัวจักษุวิญญาณดับ แล้วถ้าเกิดเราสายปุ๊บจักษุวิญญาณเปลี่ยนจักษุวิญญาณเปลี่ยนแปลง ถูกไหม แล้วถ้าเกิดกรณีเราเปลี่ยนช่องทางมารู้ทางหูปุ๊บจากไอ้ตัวจักษุวิญญาณเป็นโสตวิญญาณแล้วเป็นทางหู ถ้ารู้มันก็จะยืนพื้นอยู่มันก็จะรู้อยู่ดังนั้นเนี่ย ใครจะมารายงานทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแล้วก็ทางใจเนี่ยถ้ารู้เขาจะยืนพื้น standby อย่างเดียว มันถึงได้รู้ทุกเรื่องไงฮะ ใครรายงานอะไรมามันรู้หมดอ่ะ ถูกไหมฮะแต่รายงานทางตาก็ได้เขาก็รู้ว่าอ๋อเป็นภาพดอกไม้สีชมพูเป็นดอกบัว อย่างนี้ เรื่องที่มัน รายงานเนี่ยมันแปรเปลี่ยนแต่สิ่งที่มันไม่เปลี่ยนก็คือ ธาตุรู้เขาไม่เปลี่ยน ธาตุรู้เขาจะรู้อยู่ยืนหนึ่งเลยนะเขาเป็นบอสที่นั่งอยู่ในห้องอ่ะห้องที่ว่างๆอ่ะ แล้วเขามีคนมีเนี่ย มีแต่ละอายตนะมารายงานเขาเท่านั้นเองนะครับ เอามาดูบทสรุปนะครับ บทสรุปมันจะเป็นแผนผังตัวนี้ คือเมื่อตากระทบรูปปุ๊บมันจะเป็นรูปในใจ นะ หรือที่เรียกว่าจักษุวิญญาณถ้าเกิดเป็นหูกระทบเสียงก็จะเป็นเสียงในใจมันจะเกิดขึ้นในใจเราแหละเพราะมันเป็นฉบับก๊อปปี้ นะครับจมูกดมกลิ่นนะก็จะเป็นกลิ่นในใจ ลิ้นลิ้มรสก็เป็นรสในใจสัมผัสในใจ นะครับ การรับรู้เนี่ยมันจะผ่านโดยธาตุรู้ทั้งหมดมันจะมาช่องทางไหนเหอะมันต้องรายงานผ่านธาตุรู้ทั้งนั้นเลย 100% ไม่สามารถไปรายงานให้กับสิ่งอื่นนะ พอมันถ้าเกิดเป็นแค่กระทบแค่นี้นะมันจะจบมันจะตัดจบ กระทบแล้วไม่ปรุงแต่ถ้าเกิดกรณี5ทางนี้นะครับเกิดการกระทบรูปกระทบเสียง กระทบกลิ่นกระทบรสกระทบทางด้านกายเนี่ย ถ้าเกิดเขามีการส่งต่อนะครับไปทางมโนนะครับก็คือช่องที่6ช่อง6เนี่ยมันก็จะมีอะไรฮะทางมโนมันจะมีทำงานร่วมกันอ่ะอาจจะเป็นสัญญาก็คือความจำสังขารคือการปรุงแต่งเวทนาสุขทุกข์ นะครับถ้าเกิดว่าเขาทำเขาเรียกว่าเขาส่งต่อไปให้กับทางมโนนะมโนก็รับทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเมื่อเช้าอ่ะก็แท็กซี่อีกแล้ว แท็กซี่เกิดความจำเมื่อเหตุการณ์เมื่อเช้าเกิดสัญญาขึ้นมานะมโนก็เกิดขึ้นมานะครับว่าเมื่อเช้าคุยกับแท็กซี่แล้วแท็กซี่พูดไม่ดีคำพูดอะไรมันก็อยู่ในใจเราเนี่ยเกิดการมโนขึ้นมาสัญญาขึ้นมา แล้วถ้าเกิดเราเห็นว่าอ๋อมันสัญญามันยังทำงานอยู่เว้ยมันเอ๊ยยังไม่คลายเว้ย เราก็แค่รู้เราก็ไม่จบมันก็มีเท่านั้นอ่ะเราก็มันก็ไม่มีอะไรมันเป็นภาพอดีตเราก็เกิดปัญญาไงเอ๊ะมันก็จบไปแล้วเนี่ยนะ ทำไมจะมายุ่งอะไรกับเราเนี่ยนะเถียงอยู่ในใจ ตัดจบนะครับมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมานะครับ เนี่ยมันก็จะเกิดเนี่ยมโนเนี่ยจะเป็นตัวยากนะครับ ตัวพวกนี้ง่ายเพราะว่ามันกระทบอะไรก็รู้ไปตามนั้นนะครับ มันก็ไม่ยากอะไรแต่ถ้าเกิดเรามาปรุงเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเมื่อเช้าเราคุยกับแท็กซี่ใช่ไหมเรามองแค่ตากระทบรูปว่าเห็นเป็นภาพภาพหนึ่งมันก็จะตัดจบแค่นั้น หรือเสียงที่เขาพูดมา กระทบหูเราเราไม่มั่นหมายมันก็จบแค่นั้น เราก็เข้าใจเขาไปเลยว่าเขาเกิด เราเกิดปัญญาว่าอ๋อมันเขายังไม่เคยเรียนรู้เขาก็เลยใช้ ธรรมชาติแบบธาตุรู้แบบอวิชชานะครับ มาเปรียบเทียบอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมก็เคยลงคลิปนะครับผมเอามาเล่าใหม่แล้วกันนะครับตัวธาตุรู้เนี่ยมันจะเปรียบเสมือนเครื่องตรวจโลหะเลยตรวจจับโลหะ ที่เป็นเหมือนเพราะอะไรเพราะมันรู้ทุกเรื่องไง ปวดฉี่มันก็รู้ปวดหัวก็รู้เดี๋ยวจะหิวแล้วก็จะรู้เหมือนกันใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะต้องกินอิ่มก็รู้แล้วมันรู้แบบว่าคุณไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะมันจะรู้มันเอง แต่รู้ยังไงล่ะที่ว่ามันจะเป็นวิชาเท่านั้นเองนะธาตุรู้เขารู้อยู่แล้ว คนทุกๆคนมีธาตุรู้อยู่แต่ธาตุรู้จะรู้ยังไงล่ะ ถ้าเกิดธาตุรู้เนี่ยเขาถ้าเกิดเขาทำงานแค่เหมือนเครื่องตรวจจับโลหะนะมันจะจบ คือกระทบแล้วก็รู้ไงเขาตรวจเจอหมดเลยนะเนี่ยอย่างภาพเนี้ยเขาเห็นเขาตรวจเจอว่าเอามีภาพอยู่ตรงนี้เขาเห็นหมดเลย เขาทำหน้าที่แค่นี้เขารู้นะไอ้ตัวเนี้ยคือโลหะ ที่ธาตุรู้เขารู้เขาจับได้ว่าอ๋อมันมีตรงเนี้ยมีภาพอยู่ หรือภาพเนี่ยภาพประตูหน้าต่างเลยเนี่ยเขาทำหน้าที่แค่รู้แค่นี้เอง มันจะตัดจบเหมือนเคยตรวจโลหะเนี่ยเขาตรวจเจอตัวเจอโลหะแล้วเขาไม่มั่นหมายไงเขาเจอแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยตากระทบรูปปุ๊บเขาเจอแล้วแล้วก็จบแค่นี้ เขาไม่ได้ไปปรุงแต่งต่อไงไม่ปรุงแต่งต่อมันก็รู้รู้รู้ไปอย่างเงี้ยนะมันก็จะง่าย มาดูนะครับ บทนี้นะครับที่ตะกี้ถามว่าอะไรนะที่เกิดปิตินะเกิดรู้มันแล้วแล้วเกิดปิติอ่ะมันจะอยู่ส่วนไหนของคำสอนนี้ นะอันนี้ผมขอพูดสรุปแล้วกันผมพูดบ่อยแล้วแต่ตะกี้มีคำถามที่น่าสนใจ
ว่าเราดีนาทีนั้นเราดีใจว่าเรา
ดีใจแล้ว มันอยู่ส่วนไหนของไอ้ตัวพระสูตรนี้ครับ ใครตอบได้ให้รางวัล
รู้สึก ตอบไม่ได้
เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะเมื่อเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็นอันนี้ใช่ไหม เมื่อฟังเสียงก็สักแต่ว่าฟังใช่ไหม เมื่อรับรู้อารมณ์ที่ได้รับรู้ก็สักแต่ว่ารับรู้อันนี้ใช่ไหม
อันนี้แหละ
ตัวนี้ครับเมื่อรู้แจ้งธรรมอารมณ์ที่รู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง ตัวนี้
รู้แจ้ง
โอ้ยคุณแม่เก่งอ่ะ เดี๋ยวต้องให้รางวัล2 คน
รู้แจ้ง
คือไอตอนที่เราเกิดปิติเนี่ยเรารู้แจ้งธรรมอารมณ์ไง มันรู้แจ้งธรรมอารมณ์หมายถึงว่าเราเห็นไงเห็นธรรมอารมณ์ว่าอ๋อนี่ธรรมอารมณ์
ธรรมอารมณ์คืออะไร
คืออารมณ์ไงอารมณ์ที่เราเห็นน่ะธรรมอารมณ์นี่คือมันรวมยอดเลยหมายถึงว่าอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น
รวมอารมณ์
ใช่มันรวมทุกอารมณ์ทั้งโกรธทั้งรักทั้งเกลียดน่ะเขาเลยเรียกว่าธรรมอารมณ์ อารมณ์ในใจก็ได้อะอารมณ์ในใจ
อารมณ์ในใจ
แล้วเราเกิดปิติอ่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเรารู้แจ้งเราดีใจไงว่าเอ้ยเราเห็นไว้ เนี่ยรู้แจ้งธรรมอารมณ์ที่รู้แจ้งก็คือเล่นเห็นอารมณ์อ่ะ แล้วมันเห็นว่า เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราเก็ตแล้ว ตัวเนี้ยเราต้องทิ้งตัวนี้อีกนะ
โอ้ยากค่ะ
<laughs> ตัวเนี้ย ยากไหม
ยากค่ะอันนี้ยาก
มันมีในข้อสอบด้วย ข้อสอบมี
ยากค่ะยาก
ยากใช่ไหม
อู้ยากค่ะยากจริงๆ
ก็คือตัวปิตินั่นแหละที่ตะกี้ที่เราดีใจไงเฮ้ยเราเห็นแล้วอาจารย์สอนเราเข้าใจ
เราฟังคลิปอาจารย์
เราต้องทิ้งตัวนี้ด้วยทิ้งตัวนี้ด้วย
โอ้ยากจัง
เห็นไหมก็มันต้องง่ายมันต้องมีง่ายมียากบ้างสิเดี๋ยว นะ นี่แหละนะก็คือจะสรุปตรงนี้ให้ฟังว่าเมื่อรู้แจ้งธรรมอารมณ์ที่รู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง คุณแม่ทำไมเก่งจังไง
แม่ครั้งที่สามแล้วครั้งที่สาม ฟังคลิป
เรามาดูนะฮะตรงนี้ผมเน้นไอ้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าผมพูดมาหลายคลิปแล้วไอ้หลายอบรมแล้วเนาะ เดี๋ยวผมผ่านมาตรงนี้แล้วกันไอ้ระดับของสัตวะเนี่ย ถ้าเกิดระดับของสัตวะนะครับถ้าเกิดจะให้เร็วนะมันต้องเป็นลักษณะ5ตัวแรกเนี่ย คุณตัดจบเร็วอะอย่างเช่น ตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นรสแล้วคุณก็เข้าใจว่าอ๋อมันแค่สักแต่ว่า มองภาพนกก็อ๋อมันสักแต่ว่ามองเห็นก็คือ ธาตุรู้เขารู้อยู่ว่าเขามองเห็นแล้วเขายังไม่ปรุงแต่งอะไรอันนี้คือสักแต่ว่า สักแต่ว่าระดับวิญญาณขันธ์ คือระดับของไอ้อะไรนะตะกี้มีรูปในใจเสียงในใจพวกเนี้ยระดับที่มันขึ้นในใจอย่างเงี้ยแล้วคุณยังไม่ได้มั่นหมายอะไรยังไม่เกิดการ ความจำหรืออะไรขึ้นมาเนาะเนี่ยระดับเนี้ยเขาเรียกว่าระดับของวิญญาณขันธ์ทำงาน นี่ขอใช้ศัพท์หน่อยนะก็คือระดับ อะไรที่มันเกิดขึ้นในใจตอนกระทบอ่ะ ตอนคุณเห็นภาพของดอกบัวก็เป็นภาพที่ก๊อปปี้ในใจคุณแล้วคุณแค่เห็นว่าอ๋อมีรูปเกิดขึ้นภาพในใจ ถ้าเกิดกรณีระดับสัญญาขันธ์เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่ากรณีเห็นปุ๊บเนี่ยเกิดสัญญาขึ้นมาโอ้นี่มันดอกบัวเนี่ย สัญญาแล้ว ว่าอ๋อนี่ดอกบัวอ๋อนี่มัน ดอกกุหลาบอันนี้ระดับสัญญาที่เกิดขึ้นแล้วเราก็สักแต่ว่าสัญญายังไม่ปรุงแต่งนะ ยังไม่เคลื่อนจิตยังไม่เคลื่อน แต่ถ้าเกิดสังขารปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการเคลื่อนแล้ว การเคลื่อนแล้วเราก็รู้ ว่าโอ้อันนี้เกิดชอบนะโอ้ดอกมะลินี่เอ๊ะใครนะมันสวยจังสีชมพูด้วย เกิดการปรุงนะแล้วเราก็รู้นะเอ้ยมันปรุงอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ระดับสังขาร ถ้าเกิดระดับเวทนาเนี่ยมันเกิดความสุขทุกข์แล้วคือมีอารมณ์โรแมนติกมั่งอะไรมั่งนะก็เป็นระดับเวทนาขันธ์ทำงาน